เลยอยู่ๆก็ลดค่าน้ำมันดีเซลตั้ง2 บาทอุ้ยพวก10 ล้อเฮกันใหญ่เลยอะค่ะ
อันนี้ผมไม่ไปเทียบรัฐบาลไหนเอาเป็นว่าผมถูกสอนว่าไม่ต้องไปว่าใครทำตัวเองให้ดี
แล้วท่านลดอีท่าไหนคะตั้ง2 บาทไปบังคับบีบคอใครคะ
อันนี้ก็เหมือนเรื่องไฟฟ้าครับ
ค่ะ
คือถ้าลำพังผมคนเดียวก็คงทำไม่ได้รวดเร็วขนาดนี้
ค่ะ
ทำได้แต่ไม่รวดเร็วขนาดนี้
ค่ะ
แต่ที่รวดเร็วขนาดนี้เพราะเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล
อืม
นะครับที่ลดตรงนี้ลงมาได้เนี่ยผมเรียนอาจารย์เลยประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องน้ำมันเนี่ย ดีเซลเนี่ยก็คือลดภาษีสรรพสามิตทันที
ค่ะ
นะครับตรงนี้แหละครับที่สามารถทำให้ราคาปรับลดราคาลงมาได้ราคาที่เราซื้ออยู่หน้าปั๊มเนี่ยอาจารย์ กว่าจะมาถึงราคาที่หน้าปั๊มตรงนี้นะอาจารย์ ราคาที่ต้นทางเลยมันไม่ใช่
อ้าว
แต่มันจะบวกภาษีบวกภาษีท้องถิ่นภาษีสรรพสามิตบวกภาษีแวต บวกค่าการตลาดบวกนู่นบวกนี่มาบวกบวกบวกอีกถึงว่าเป็นราคาหน้าปั๊ม เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ใน control รัฐบาล
ค่ะ
สามารถปรับปรุงแก้ไขลดตรงนั้นได้เพื่อจะให้ราคามันลงมาได้ เราจะทำอันนี้ก็คือนโยบายและแนวทางนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนเหมือนไฟฟ้านายกท่านประกาศชัดเจนเพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็
ค่ะ
ต้องประสานรับ
ค่ะ
ไอ้ที่ทำตรงนี้นโยบายของกระทรวงพลังงานเนี่ยก็บอกว่า โจทย์เราคือให้ ไม่เกิน 30แล้วทำได้เร็วที่สุดดีที่สุดก็คือต้องลดภาษีสรรพสามิต
ค่ะ อืม
ไปกระทรวงคลังแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งกระทรวงคลังก็มีท่านนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการ
ค่ะ
และรัฐมนตรีช่วย ก็คือ มาจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม
นะครับของพรรคผมก็คือท่านรัฐมนตรีกฤษดาเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ทางกระทรวงการคลังก็ขานรับนโยบาย
เร็วขึ้น
ก็สามารถไปออกกฎกระทรวงมาปรับลดภาษีสรรพสามิตลงเลย
อื
ก็เลยทำให้เราสามารถปรับ
ม
ค่าน้ำมันดีเซลตรงนั้นลงมาได้
โอ้ท่านมองทีเดียวก็เห็นเป็นฉากฉากฉากเสร็จแล้วก็สำลิดผลทันทีมันว่องไวมากเลยนะคะ แต่ก็มีประชาชนบางคนเขาบอกว่าท่านก็เพิ่งจะเข้ามาก็แบบอยากได้คะแนนเสียงก็แกล้งลดอีก2-3 วันก็แกล้งเพิ่มไหมคะอุ๊ยเดียนห่วงท่านเขาคิดแบบนี้ค่ะ
อาจารย์
จ๋า
เนี่ยคนดังนั่งเกลียมีทั้งคนชมคนด่าไหม
เออ เดียนก็ไม่รู้ค่ะก็
มันต่างกันตรงไหนทำงานเนี่ยอาจารย์มันไม่มีคนชมเรา
<laughs> ค่ะ
100% หรอกมันไม่มีใครพอใจ
ค่ะ
100% หรอกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทำอะไรไปเนี่ยทุกเรื่องน่ะมันจะมีทั้งคนแบบชอบคนไม่ชอบ เราอย่าไปฟัง
ค่ะ
เราคิดว่าเราทำในสิ่งที่ดีที่ถูกไหนถ้าทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วถูกต้องแล้วก็ทำไป
ท่านทำต่อค่ะลดไปเรื่อยๆเรียนถามค่ะเรียนไม่ได้เกี่ยว
ทำต่อจริงๆผมเรียนอาจารย์ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแค่เฉพาะหน้า
ค่ะ
ตามโครงสร้างแบบปัจจุบันแต่ผมมานั่งดูแล้วผมคิดว่า
ค่ะ
หลายเรื่องที่เกี่ยวกับพลังงานไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือเป็นนโยบายหรือวิธีการดำเนินการต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามันใช้กันมานานถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงแล้ว
ค่ะ
นะครับโครงสร้างน้ำมันโครงสร้างพลังงานโครงสร้างรูปแบบการ balance ราคาการอะไรพวกนี้ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่ผมต้องมานั่งคิด
อืม
นะครับว่าถึงเวลาจะต้องปรับปรุงแบบไหนตรงไหนอย่างไรเพื่อทุกอย่างให้เกิดความเหมาะสมและเป็นธรรมกับประชาชน
ค่ะคุณพีคะเดียนไม่ได้ขับสิบล้อค่ะมาทำงานเดียนขี่รถเก๋ง
ครับ
เบนซินจะลดไหมคะเป็นรถแต่ดีเซลเดียนไม่ได้ประโยชน์เลยค่ะ
ครับ ผมก็เบนซิน ผมก็เหมือนอาจารย์อ่ะ
ท่านก็ขี่
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันแบบอาจารย์พูดอ่ะ
แล้วเบนซินจะลดไหมคะ
ประเด็นคือเราต้องนั่งทำงานกับผู้ที่เขารู้กว่าเราเยอะ
ค่ะ
นี่แหละตรงเนี้ยคือปัญหา
ค่ะ
เบนซินเนี่ยต้องจึงตั้งใจจะให้ลดพร้อมๆกับดีเซล
ค่ะ
นะครับเป็นนโยบายรัฐบาลด้วยแต่ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยก็พยายามอ้างสารพัดนะครับติดนู่นทำนี่
อืม
เราก็คิดว่าถ้ามวลรอเบนซินเนี่ยไม่ต้องประกาศลดดีเซลเลยเพราะฉะนั้นดีเซลทำได้ทำก่อน แต่ระหว่างนี้ผมเรียนอาจารย์เลยครับว่า
อ๋อ
ผมมอบโจทย์ตัวนี้ให้กรมธุรกิจพลังงานไปดำเนินการแล้ว
ค่ะ
นะครับว่าหาทางลดเบนซินลงมาอย่างน้อย เขาว่ามันมีหลายเกรดมันมีหลายอะไรล่ะหลายเบนซินมีหลายตัวผมบอกเอาตัวที่มันถูกที่สุดนั่นแหละ
ค่ะ ใช่
แล้วก็เอาตัวนั้นไปปรับลดยังไงก็ว่าไปและ อันเนี้ยถ้าคุณเขาบอกว่าเบนซินคือพวกที่แบบส่วนใหญ่คือคนมีความสามารถจ่าย เอาเป็นซุปเปอร์คาร์ไปนู่นผมไม่ใช่หรอกคนมันใช้กันเยอะ นะมันไม่เรื่องความสามารถจ่ายหรือไม่จ่ายมันต้องเป็นความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นถ้าพูดมุมแบบนั้นก่อนก็เอาว่าอย่างน้อย
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาช่วยแต่ที่เขาเคยทำนะ
ค่ะ
เขาก็ไปให้สิทธิประโยชน์บางส่วนเพื่อลดค่าเบนซินตัวนี้ให้กับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อื
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาในการมาลงทะเบียนผมก็เลยบอกเอาอย่างนี้
ม
ทุกวันนี้ไม่ใช่มีแต่วินมอเตอร์ไซค์นะ พวกแกร็บอะไอ้พวกที่ส่งอาหารอีก ไม่ใช่แค่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเราต้องนึกถึงคนเหล่านี้
อืม
ลาล่ามูฟอันนี้ขออนุญาต
เออทุกอย่าง
ยกตัวอย่างเขาต้องใช้ขนส่งเพราะฉะนั้นถ้าลดต้นทุนตรงนี้ก็คือลด cost ให้กับประชาชนและที่สำคัญที่สุดก็คือคนมีรายได้น้อย
ใช่ค่ะ
นะฮะ ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แต่ดีเซล เขาก็ใช้เบนซินด้วยเหมือนกัน
ฝนตกให้มันทั่วฟ้า
แล้วก็สามารถหาฐานข้อมูลคนมีรายได้น้อยได้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมก็เลยมอบโจทย์ไปให้กรมธุรกิจพลังงานไปคิดว่าในการส่วนที่เป็น เบนซินเนี่ยนะครับ จะต้องดำเนินการอย่างไรอย่างน้อยให้ได้สักตัวหนึ่งซึ่งจะช่วยผู้มีรายได้น้อยได้
ค่ะ ลงหน่อยก็ยังดีนะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาก็เพิ่งมารายงานว่าเขาก็ หาช่องทางไปได้ในระดับหนึ่งแล้วคาดว่าประมาณเดือนตุลาเนี่ยจะรายงานผลสรุปให้ผมฟังได้
ค่ะ โอ้ยโอเคดีจ้ะแต่เห็นมีข่าวว่าท่านจะเป็นคนอนุญาตให้นำน้ำมันเข้าเสรีโอ้ย
ครับ ไม่ใช
เรียน่กลัวจะมีน้ำมันถงน้ำมันเถื่อนไหมคะ
อาจารย์คน แล้วทุกวันนี้มันเถื่อนไหม
ไม่รู้สิคะท่านขาแล้วเนี่ย
เอามันเถื่อนเต็มไปหมดนะ แต่ที่ของผมเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
คือคนที่ไม่เข้าใจหรือคนที่พยายามไม่เข้าใจก็ตะแบงไป นึกว่าผมไม่รู้กฎหมายแหม
ท่านไม่ได้ว่าหนูใช่ไหมคะ
ผมจะไปกล้าว่าอาจารย์ไง
หนูไม่ ได้ตะแบงแต่หนูอยากรู้อะค่ะ
ไม่ใช่จะพูดให้ฟังไง
ค่ะ
คือว่า ทุกวันนี้ เขาบอกว่ามันเสรีอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมไม่รู้กฎหมายไงโหถ้าผมไม่รู้กฎหมายผมไม่ชนะโฮปเวลหรอก
อืม
แต่ไอ้ที่คุณบอกว่าเสรีอยู่แล้วเนี่ยมันคือการทำมาค้าขาย
ค่ะ
ผมเรียนอาจารย์แล้วว่าพลังงานสำหรับผมไม่ใช่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว
ค่ะ
มันเรื่องความมั่นคงมันเรื่องของการดำรงชีวิตมันเรื่องของต้นทุนในการดำรงชีวิตด้วย
ค่ะ ค่ะ
คำว่าเสรีผมเนี่ยผมยังไม่ได้ไปแตะเรื่องธุรกิจมาตรา7มาตรา7ที่เขาพูดกันเนี่ยคือคนไหนที่ต้องการเข้ามาทำธุรกิจค้าขายน้ำมัน
ค่ะ
แต่ผมไม่ได้พูดถึงว่าคนที่ค้าขายน้ำมันผมบอกว่าคนที่เขาไม่ได้ค้าขายน้ำมันแต่เขาสามารถไปหาน้ำมันมาใช้ในกิจการเขาได้ห้ามทำไม
เออเขาซื้อของเขาอยากซื้อที่ไหนก็ไปซื้อ
ส่วนเราเนี่ยกระทรวงพลังงานหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ เราต้องไม่เป็นอุปสรรคให้ประชาชน
อืม
เราจะต้องเปิดเกมเกิดกติกาให้คนทำได้ส่วนคนจะทำไม่ทำไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องของคนที่เขาคิดว่าจะทำ
ค่ะ
ผมก็เลยยกตัวอย่างให้ดูนะว่าสมมุติพวกรถบรรทุกหรือพวกเกษตรกรเขาไปรวมกลุ่มกัน ใช่ไหมครับ เป็นสหกรณ์หรือเป็นอะไรอย่างนี้เขาสามารถไปหาซื้อน้ำมันที่เขาต้องใช้ในเอายกตัวอย่างรถบรรทุกถ้าเขาสามารถไปหาซื้อน้ำมัน
ค่ะ
ในราคาที่ถูกกว่าเมืองไทย
อืม
ด้วยอะไรก็แล้วแต่เอาว่าตอนจบถูกกว่าเมืองไทย
อืม
เขาเอาเข้ามาใช้เฉพาะในกิจการของพวกเขา
อืม
ไม่ต้องเป็นขี้ข้าบริษัทน้ำมันในเมืองไทย
อืม
แล้วทำไมต้องปิดกั้นเขาอะ
อุ้ย ท่านเป็นคนแรกหรือเปล่าคะที่คิดคนอื่นก็คงไม่กล้าคิดอะไรขนาดนี้
ผมไม่ทราบผมคิดผมอย่างเงี้ยทำไมต้องเป็นขี้ข้า ในเมื่อเราเป็นเจ้าของประเทศ
ค่ะ
แล้วทำไมรัฐจะต้องไปปิดกั้นคน
ค่ะ
ส่วนไม่ต้องไปคิดแทนเขาหรอกทำได้ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องของเราเปิดให้เขาทำ
ค่ะ
มีใครทำไม่มีใครทำก็เรื่องของเขา
ค่ะ
เขาทำได้ไม่ทำไม่ได้ก็เรื่องของเขาแต่เรามีหน้าที่อะไรไปปิดกั้นเขา
ค่ะท่าน
ส่วนรายละเอียดค่อยว่ากันตรงนั้นจะต้องทำอะไรไม่ใช่หลักการคือให้ไม่ให้ก่อนทุกวันนี้มันให้เรื่องมาตรา7ที่ผมพูดถ้าจะพูดคำว่าเสรีเนี่ยนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่การค้าเสรีครับ
อืม
เสรีภาพในการแสวงหาน้ำมัน
โอเคค่ะเข้าใจกันสมัยนะคะโดยเฉพาะตัวเทียนเองค่ะ
แล้วอย่ามาพูดเรื่องกฎหมายนะเพราะกฎหมาย
ค่ะ